เปิดคฤหาสน์หลังโต ออมสุชาร์ หลังเศรษฐีต่อ อั้ม แพงขนาดไหนแค่ประตูซื้อชีวิตได้ทั้งชีวิต คฤหาสน์หรูหลังโต ออมสุชาร์ 60 ล้านใครเป็นคนจ่ายหลังตกถังข้าวสารคบเศรษฐีต่อ อั้ม บุกบ้านนางเอกสาวสวยไซมินิออมสุชาร์แต่บอกเลยว่าบ้านไม่มินิตามเจ้าของเพราะบ้านสวยหรูหราใหญ่โตมาก แถมยังเมาอีกว่า พวกธนาคารหรือบัตรเครดิตต่างๆ ไม่ได้กินเงินเจ้าของบ้าน หลังนี้แน่นอน เพราะเธอจ่ายเงินสดทั้งหมดราคาบ้านเปล่าๆ 46 ล้านบาท เป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการสาวออมต่อราคาลดลง 8 ล้านบาท และเสียค่าตกแต่ง ภายในบ้านไปอีกรวมราคาแล้ว 60 กว่าล้านบาท โดยนางเอกสาวออมสุชาร์ยอมรับว่าซื้อเงินสด เพราะอยากได้ถูกมาเลือกซื้อตอนเย็นๆ ต่อราคาแล้วซื้อเลย หลังนี้เป็นหลังสุดท้าย กลัวใครจะเอาไปเพราะรู้สึกชอบมากดูเลขบ้านดูทุกอย่าง ถูกโฉลกกับเราทั้งหมด จึงตัดสินใจซื้อกระทั่งปัจจุบันอยู่มา 2 ปีแล้ว ความจริงตั้งใจจะซื้อบ้านหลังเล็กแต่พอเข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้ว เขาบอกเหลือแค่ไซส์ M กับ L ซึ่งไซส์ L จะใหญ่ที่สุด และเหลือเพียงหนึ่งหลังเท่านั้น พอเราเข้าไปดูบ้านแล้วรู้สึกชอบมากๆ เลยลองแกล้งๆต่อราคาว่าถ้าลดให้ 8 ล้านจะซื้อเลย พนักงานทำตาตกใจมากแล้วบอกว่าไม่ได้ เราก็หันหลังกลับบอกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสุดท้าย เขายื้อเราไว้แล้ววิดีโอคอลให้คุยกับระดับหัวหน้าของเรา ซึ่งหัวหน้าเขายอมลดให้ 8 ล้าน เหลือ 38 ล้านบาท และเสียค่าตกแต่งบ้านอีกถ้าคิดเฉพาะ built-in ทั้งบ้านราคา 8 หลักเลยทีเดียว เจ้าของบ้านพาชมสวนสไตล์อังกฤษ ซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวค่าใช้จ่ายทำสวนทั้งหมด ประมาณ 800,000 บาท ต้นไม้บางต้นก็แพงด้วยทั้งหมด ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน และพันธุ์ต้นไม้ที่เอามาลงด้วยอย่างต้นมะกอกโอลิฟซื้อมาในราคา 80,000 บาท จากราคา 100,000 กว่าบ้าน แต่คนขายลดให้และที่แพงอีกอย่างคือต้นสนใบพาย ที่ต้องใช้รอบรั้วบ้านเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวทั้งนี้นางเอกสาวบอกว่าสิ่งที่แพงของบ้าน หลังนี้คงเป็นในส่วนของโครงสร้าง เพราะตอนแรกภายในบ้านมีผนังแค่ชั้นเดียว เธอก็ให้ช่างทำผนังซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น โดยทำเป็นโค้งๆทำให้บ้านสวย มีมิติมากขึ้น เมื่อบอกให้ตีราคาคร่าวๆ แค่ห้องนั่งเล่นกับห้องทำงานคุณพ่อ สาวออมบอกว่าประมาณแน่นอนไม่ได้ เพราะมันถูกตีรวม เป็นหลังแต่ถ้าให้คิดคร่าวๆสองห้องนี้ก็ประมาณ 3 ล้านบาท เรียกว่าหลังจากที่เธอได้พบรักเศรษฐีหนุ่มแอมพิธานเธอคนนี้ก็มีออร่าคุณนายจับมากๆอีก ทั้งยังพร้อมที่จะตกลงปลงใจวิวาห์กับแฟนหนุ่มเศรษฐีคนนี้ต่ออีกด้วยน่ารักมากๆ ค่ะ